นี้สามตัว
แล้วแม่สิอ้อม โอ้ เมนูหลายเมนูเด้นี่
น้องเขามีอย่างที่มาให้แม่เบิ่งสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ
สบายดี
มามีอะไรจะให้ดูแม่จะเบิ่งนี่
โอ้
เอาเบิ่งถุงนี้ก่อน
อ้าตกเขียดอย่างเด้บาทนี่เด้จะได้กินเขียดแล้วบาทนี่
แม่มาสิบดองบ่ใส่นี่คือสิบดองแห้งได้เขียดขาคำ
โอ้ เอาแยงก่อนไปหยังเขาบ่ได้ฮักแม่ไปเอาแยงก่อนเด้อ
เอาเอาอันนี้ก่อนเพิ่นหักขาตัวนี้เอา
เออเออ
ลองใส่คู่นี่แม่เบิ่งก่อนเปิดเบิ่งก่อน
เออ
เพิ่นหักขาแล้วเหรอนี่ฮะ
เออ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 
ว่าบ่ได้หักวะหักแล้วพี่น้องเบิ่งนี่เขียดแม่เพิ่น
อืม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  ยันฮัก
request มาเพิ่นอยากกินเขียดเพิ่นเว้าเนาะนี่แม่จะว่าถุงเท่าไหร่นี่
บ่ฮู้แล้วทงเท่าไหร่ค่ะ เดาเบิ่ง
สี่สิบบาทสาวพันกีบถูกได้อยู่ตลาดนะเพิ่นขายแพงๆนี่
เออพอกิน พอกินอยู่
มาสิถอกตรงนี้ลงมาถุงอีกถุงนี้สามตัว
แล้วแม่สิอ้อม โอ้ เมนูหลายเมนูเด้นี่อ้อมจะก็คั่วอีก
บดนี่ค่ะร้อยยี่สิบบาทพี่น้องน้องๆเนาะสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาท
สิไปเอาแยงก่อนเอาแยงมาทอกอันนี้ก่อน
กายแต่พ่อกินพี่น้องเบิ่งได้ตั้งหลายค่ะเข้าไปหานะเพื่อสิได้เขาเคยไปคุดได้ไหมเนาะ
อืม
ตอนปีปีที่แล้วบอกหรือว่าปีซื่นนะพี่น้องเขาไปคุดเขียดนะไหมเนาะ
เอาให้อ้อมซะก่อน
โอ้ยเพื่อสิได้สับนี้พี่น้องเลยอะไรได้เขียดค่ะเพื่อสิได้เพิ่นเพิ่นโดดลงห่วยเด้แล้วก็อันนี้เขียดขาคำพี่น้องเคยเห็นบ่เขียดขาคำมาเบิ่งพี่น้องนี่จะให้ดูชัดๆอันนี้คือเพิ่นบ่ได้หักขาเนาะน้องโตเกียวเคยไปคุดอยู่เหอะพี่น้องนี่แม่เพิ่นสิไปเอาแหยงมาใส่เนาะแม่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กิน
อืม
แกงเขียดใส่ผักขี้ส้มด่างขมพี่น้องแม่เพิ่นก็มักกินได้พี่น้องเป็นอาหารธรรมชาติเนาะพี่น้องอยู่ไทยมีบ่เพิ่นขายนี่ประมาณถุงเท่าไหร่พี่น้องถ้าไม่มีเดี๋ยวน้องโตเกียวไปขายให้อยากคิดว่าอยากไปซื้อน้ำแม่ค้าเพิ่นน่ะนะพี่น้องแล้วก็ไปขายต่อท่าพนมเนาะเพราะว่าเราเราชอบไปธาตุพนมมักไปไทยพี่น้องไปไทยแบบตลาดนัดธาตุพนมนะคักสุดเลยมักสุดใจก็คือไทยแลนด์เนอะพี่น้องอยู่ในใจเสมอเนาะ
ไปขายเขียดแล้วก็พากันไปกินบุฟเฟ่ต์
เนาะอยากกินบุฟเฟ่อะบุฟเฟ่ทะเลอะอยู่บ้านเฮานะมันแพงแบบกุ้งบ่ปลาหมึกบ่นะก็เลยแบบอยากไปกินบุฟเฟ่เนาะแม่เพิ่นไปเอาแหยงพี่น้องตอนนี้น้องโตเกียวกาลวกเขียดแล้วเรียบร้อยเนาะนี่เขียดขาคำเบิ่งไกลๆพี่น้องเป็นแบบนี้เด้อหน้าตาเขียดขาคำนี่อันนี้คือเฮาลวกน้ำฮ้อนเรียบร้อยเนาะพี่น้องวันนี้กะสิมาลงมือแกงกันเลยพี่น้องซึ่งว่าเขียดขาคำนี่บ่คือเขียดแม่หนาวเด้อพี่น้องเขียดแม่หนาวนะสิขมเนาะแต่ว่าเขียดขาคำนี่บ่ขมพี่น้องแซ่บนี่ตอนนี้ก็น้ำพดคักขนาดเลยพี่น้องน้องโตเกียวก็สิเอาตะไคร้ลงไปนี่แล้วก็มะกอกลงไปมะกอกกับบีบออกหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่อันนี้ก็คือผักขี้ส้มด่างขมพี่น้องแบบซ้ำนี้ค่ะพอดีแซ่บเนาะ
ก็จะพาเอาลงเลยค่ะ
นี่ขี้ส้มด่างขมมาให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็อันนี้มะเพ็ดมีลูกโดดกับพริกตำ พริกแห้งนี่เผ็ดพี่น้องเลย วันนี้ก็ใส่แป้งนัว ผงชูรส ลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ เกลือ นิดนึง อ้าวลุงน้อยบ่ได้ปลาแดกปลุกบ่
เอาไปเรียกปุ๊กมาใส่มันจะเซฟไม่ไปเอาเด้อ
โอเค
เอาอันตองได้บ่
ใส่เกลือ แล้วก็มื้อนี้เราสิใส่เป็นข้าวคั่วเด้อพี่น้องเราสิบ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะ ใส่ข้าวคั่วก็หอม แม่เพิ่นไปเอาปลาร้าตอนให้พี่น้องเดี๋ยวเราใส่ปลาร้าน้ำน้อยหนึ่งนิดเดียวพอแล้วก็ รอใส่ปลาร้าอันนั้นอีก ใส่ปลาร้าตอนลงไปพี่น้องใส่ปลาแดก ลงไปนี่พอบ่แม่
อืม
พอแล้ว
นั่นน่ะนี่
อีกนิดนึงนะจ๊ะแม่ แม่คุมเองค่ะวันนี้ พอบ่แม่
โอ้ยบัดนี้เออ
โถย
โอ้ย
จ้าเอ ใครโทรมา ใครโทรมา
นุ่ม อ้าวพอได้บ๊ายบายดับพอ
ใครโทรมาครับ น้องคนข่าวโทรมาพี่น้อง
เมื่อคืนนี้อาโตเกียวนั่นแหละไปเต้นแหละ ไปเต้นงานอะไรก็ไม่รู้
อ้าวเอาโตเกียวไปเต้นตอนไหน ฮะ เต้นอะไร ในฝันหรือเปล่า <laughs> ให้
ดีใจนั่นแหละเมื่อคืนนี้
หรอ โอ้น้องข้าวฝันหรือเปล่า เนี่ยมาดูเขียดเร็วๆพี่น้องมาเบิ่งน้องคนข้าวดูเขียดเร็วๆเคยเห็นไหมเดี๋ยวจับให้ดู เนี่ย หนูกินไหม
กลับบ้านเลย
อยากมาหาอาเกียวอีกไหมฮะ
จะไป จะไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากไปทำงานแล้ว
หรอ หนูอยากมาหาอาเกียวไหม มาเที่ยวมาไหม ปิดเทอมนะค่อยมานะ
นกกระจอกเทศ
ให้ถึงก็จะเพิ่งมา
ไปดูนกกระจอกเทศไหมคะ ไปไหม
ทำไมมันมีเนี่ยทำไมมันมีการ์ตูน
มีการ์ตูนสิ พ่อบอยใส่ฟิลเตอร์
อยู่ตรงนั้น
พ่อบอยใส่ฟิลเตอร์
ข้างบนอ่ะ
ฟิลเตอร์ หนูไปไหมดูนกกระจอกเทศน่ะ
ไป
ปิดเทอมค่อยมานะ เดี๋ยวอาเกียวพาไปนะ มาพี่น้องเอาเขียดลงก่อนวันนี้แม่ เอาเขียดลงก่อนนะคะทุกคนพี่น้องเอาเขียดลงไป นี่
ป้านางอ่ะ
เขียดลงไปแล้วก็เดี๋ยวสิตักพองออกก่อนเนาะหน่อยหนึ่ง
โตเกียว
อะไรคะ
ป้านาง
ปะนาง
ป้านางอยู่บ้านไงคะป้านางอยู่ไทย
ป้านาง แล้วคืนนี้ป้านางไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ หนู หนูคิดถึงป้านางเหรอ
ไม่ได้คิดถึง
เดี๋ยวป้านางไปเล่นด้วยนะ
โอ้ย คนสิได้เว้าเป็นแท้เด้เอ้
พี่น้องคนโทรมา
<laughs> เพิ่นเรียนโทสิเป็นแล้วบัดนี้โอ้
เมื่อไหร่หนูจะไป
หืมหนูชอบไปโรงเรียนไหม หืมหนูชอบไปโรงเรียนไหม ทำอะไรไม่เล่นน้ำลาย ไม่เล่น เดี๋ยวเขาไม่ให้ดูนกกระจอกเทศนะ ถ้าดื้อน่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้ไปทำงาน
<laughs> ไม่ได้ไปทำงานอะไร เราไปเที่ยวไง เราไปเที่ยวดูนกกระจอกเทศน่ะ
ที่ทำงานมันไม่ใช่ตุ๊กตา
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไร ไม่มีอะไร
มันไกลๆ
ด็อกด็อก อาเกียวทำกับข้าวอยู่
อาบน้ำไม่มาหรือยัง
อาบแล้ว
จับมันได้เหรอเนี่ย
ได้ค่ะ ได้
แต่มันหนาวไหมเนี่ย
ไม่หนาว ไม่หนาวเลย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไร ไม่มี ไม่ทำ ไม่ทำ กินนมเลย คิดถึงอาเกียวไหม คิดถึงอาเกียวไหม ฮะ คิดถึงไหม
อืมกินนอนอยู่เนี่ย
ไม่พูด คิดกินนมอยู่ คิดถึงนะ คิดถึงเหมือนกันไหม ฮะ
ไปเจจู จูที่ทำงานไม่ได้จุกเลย
สิเป็นคนดีใจบ่
หนูไปทำงานเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูไปโรงเรียนเหรอ สนุกไหมไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียนตอนข้าวนั่นแหละ
สนุกไหม ฮะ
ตอนข้าว
ว้าว พี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาข้าวคั่วลงไปเลย พอดีข้าวคั่วสุกเนาะ จักหน่อย ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ นี่พอดีเนาะแม่เนาะ เฮาก็สิคนให้ข้าวคั่วเพิ่นจมน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง ป้าหอมคักอหลี พี่น้องหอมข้าวคั่วเด้ นี่
อืมพอดี
พอดีใส่อีกบ่แม่
อืมเออใช่อีก
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
เออจงอีกหน่อยหนึ่งพอเออ
จงขวัญกระปุกหน่อยหนึ่งนี่
จังหน่อยใส่ดักซีมบายเบิ่งโตเขียดจังใส่ดังของ
จักหน่อยจังใส่ผักขี้ส้มดังขมเนาะพี่น้อง ปิดฝาไว้อีกก่อน พี่น้องตอนนี้เขียดเฮาสุกแล้วเนาะสิใส่ผักขี้ส้มด่างขมลงไปเลยบัดนี้ อ่อนๆแบบนี้แซ่บๆเด้อพี่น้องมันบ่มันบ่ขมแรงหั้นนะพอดีแบบนัวๆแซ่บ เขาเจ้าเก็บเอาอยู่ห้วยเด้อพี่น้องนี่ นี่บัดนี้ก็ให้ผัก ยุบแล้วก็เอาอันนี้ลงไปผักอีตู่ลงไปเลย เพื่อกลิ่นเพิ่นออกเนาะ
เบิดแล้ว
หอมผักอีตู่ขนาดเลยพี่น้องเบิ่งโตเขียด โอ้โฮ น่ากินมาก รอให้ผักยุบหน่อยหนึ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงเขียดน้อยใส่ผักขี้ส้มด่างขม อันนี้ตอนตะไคร้ นี่ ถูกใจแม่หวาขนาดเลยพี่น้อง อาหารธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ มีลูกโดดด้วย ชิมมันก่อน
แซ่บแซ่บ <coughs> แกงแกงแกงเขียดขาคำ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักดักขมแซ่บหลาย
อืม นัว นัวแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศ มากินนำแม่ว่าเด้อโตเกียวเฮ็ดแซ่บแซ่บเลย
ถูกใจแม่หวาขนาดเลยพี่น้อง
อืมแซ่บๆเลย
มาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน
สบายดี ซิมดูสิ
อืม
อือหือ
ภาษาคนเฒ่าแล้วถูกใจกินแบบนี้นะ
ถูกใจคนเฒ่าพี่น้อง บ่มันเนาะ
นัวเนาะ
นัวแซ่บ
ได้มาแล้วก็เฮาก็
ปลาแดกแซ่บ
ขังเบิดมื้อเลย
อืม
ที่มันก็ออกเบิด
อือหือ
อืมผักอีตู่ผักอีตู่ใส่เป็นก้างนี่แซ่บ
แซ่บจริง
มันหอม มันเนาะแม่เนาะเกลียดยามนี้เนาะแซ่บ
อืม
แล้วตอนเพิ่นไข่อะนะ
อืมยำไข่ก็แซ่บ
แฮ่งแซ่บ
เดือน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 ห้าค้อย ไข่อะไรเดือนห้าค้อย
มีไผมักกินคือแม่หวาบ่พี่น้อง อืม
ผักชีส้มดังขม ส่ำนี้พอดีนะแม่เนาะ
แม่น
อืม
พอดีแบบนัวแซ่บ บ่ขม
เมื่อกี้นี้ลมแรงแรง บัดใกล้สิค่ำมาแล้วลมสงัดแล้ว
ไข่แน่ตอนแรงมาน่ะ
น้องน้อยกับแม่หวาหนาว
อืม แม่ก็ใส่เสื้อ
น้องโตเกียวอยู่ใกล้ไผบ่หนาวเนาะเฮ็ดแกงเขียด
ร้อน ส่วนเราน่ะหนาว กลางคืนน่ะเย็นเย็น ห่มผ้า เขียดนี่เพิ่น เพิ่นไปก้านเอาอยู่ห้วยกลางคืนเพิ่นเว้า
อืม
แม่เพิ่นมักหาเขียดแม่นาวเดะพี่น้อง
มะนาวขมเลย
อืม ขมๆเนาะแม่เนาะ ไข่พร้อมแม่นบ่
เดี๋ยวนี้มันยังแพงเขียดแม่นาวจักหน่อย
หนาวแล้วก็มีรสเนาะ
อืม
แม่มันแซ่บแบบใด
ขม
ก็มันมันขมแม่เพิ่นมักขมแล้วมันนัว
แต่สำหรับเราอะกินบ่อยากได้ปานใด
ขมๆนัวๆแต่ว่าคนมักคันคนใดบ่มักแล้วมันขมขะแยะ
อืม
อืมขมอหลีเด้อพี่น้องไผเคยกินเขียดแม่นาวขมแบบบ่มักเนาะโตเกียว
ขมแบบหาความนัวบ่เจอเลย
อืม
มีแต่ลูกชายกับแม่กินได้มักกินนะ
โลเท่าใดวะตอนนี้โลละสามแสนบ่แม่
แพงเด้อพี่น้องเขียดมะนาว
ขีดขีดหนึ่งสามสิบ
ขีดหนึ่งอันสิบห้าพัน
อ๋อ โลหนึ่งแสนห้าเนาะ
อืม
แสนห้าเท่าใด
กินเขียดโม้นี่แหละดีแล้ว ถูกแล้วก็แซ่บ
อืม
แม่เพิ่นอยากปิ้งเขียดโม้ค่ะ
มัน แม่นเดี๋ยวสิปิ้งตำบักถั่วนะ
มื้อเนาะ
มันแซ่บ
อืม
เขียดอันนี้ก็มันกินเบิดโตเลยก็ได้พี่น้องเพราะว่าเขาแช่นะ
เบิดมื้อเอาใส่แยงล้างออกหลายบ่ตอนจะล้าง
บ่หลายปานใดเดะ เราล้าง
ก็พุงมันก็บ่ได้มีหลาย
อเร็ดอร่อย ส่วนน้องน้อยหั้นกินข้าวมาแล้ว
อืม
กินตำ ตำข้าวปุ้น แปดขีด
ตำข้าวปุ้นแปดขีด
<chuckles>
แม่น่ะบ่ได้กินแซ่บ
บ่อ้าย บ่อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไข้มื้อนี้ เพิ่นเลยบ่ได้มาออกกล้องนำ
แบ่งให้เพิ่นแล้วพี่น้อง
เพิ่นมักกินแบบแม่หวากินเลยแหละ
อืม
อาหารลาวลาว อาหารบ้านบ้าน
เส้นต้มซั่วงูสิง
เพิ่นจะกินเอี้ยนเพิ่นว่าค่ะ
บ่
เพิ่นสิใส่เอี้ยนเพิ่นว่า
อืม
เอี้ยนแลเฮ็ดแนวเมนูอ่อมข้าวคั่วก็กินแล้วต้มก็กินแล้วบัดนี้เอากระบังมาให้บ้านแหละเราใส่เครื่องปรุงเบิดเราตั้งใส่ไผ่แซ่บสุด
ข้าวหลามบ่แม่ แม่ขนาดเฮ็ดอันอิหยังก็เอาไข่ใส่ในบังบังข้าวหลามยังแซ่บ
แซ่บ
ถึงว่าเอียนแล้วแม่
อืม
เดี๋ยวเราจะไปตัดเอาไหมเนาะ
เนาะ
เขาให้เอาอยู่
เราเฮ็ดเมนูหยังตอนนั้นใส่ไข่ฮะ
เอามา ใส่เอี้ยนได้ก่อน
อ่า ไข่มดแดง
ไข่มดแดงใส่อันใส่ไข่
หลามใส่ไข่
แม่นแซ่บมันสิหอมบังไม้ไผ่เด้
แม่นแล้ว
อืมแต่มันมันแซ่บ
เป็นจั่งใดแม่ถูกใจบ่
ถูกใจ
ถูกใจแซ่บเพิ่นว่า
อืม
ได้จังหวะน้องข้าวโทรมาหลิ้นนำเมื่อกี้นี้
แม่น คิดถึงน้องขวัญข้าวพี่น้องเอ้ย
ถามหาแต่ป้านางป้านาง สงสัยคิดฮอดป้านางแรงแหละ
ป้านางพาเพิ่นไปซื้ออันเย็นน้ำเย็นๆขนมเพิ่นจื้อ
โอ้
แม่ก็แพงเหมือนกับโตเกียวโตโน่ง
อืม
กับโตชุก
น่าจะแพงหลายกว่ามั้ง
แม่
เพื่องขวัญข้าวก็บ่เท่ากัน น้ำใจแม่นะ
เจ้าว่าอิหยังเกาะ แพงลูก
แม่นอยู่เพิ่นเว้าหั่น
ส่ำบักตาล แพงหลานส่ำบักพร้าว
แม่น น้องเพชรใหญ่แล้วน้องเพชร
แพงข้าวก็ส่ำโตเกียว
แพงขวัญข้าวบัดนี้น้องเพชรก็แพงคือเก่าแต่ว่าแพงขวัญข้าว
อืมน้องเพชรกับเพชรก็ยังน้อยก็ป๊า
<laughs>
คำเพชร
เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วก็แพงอยู่คือเก่า
คำเพชร
บ่ได้เห็นหน้าคำเพชรโดนแล้ว
เพิ่นอยากมาลาวได้เนาะคำเพชรนะพี่น้อง น้องเพชรหั้นนะ มีหลานสองคนก็เป็นคนไทยเบิดพี่น้องบ่มีหลานคนลาวจักคน
สมมุติว่าเรามีหลานคนลาวหั้นนะ เวลาเพิ่นคิดฮอดเนาะ เพิ่นก็สิขี่รถมาหา ขี่มอไซค์มาหา
อืม
แต่อันนี้อยู่ไทย
อยู่ไกลไกลเนาะอยู่ไทยพู้นโดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่งแม่เขียดเหลืองก็แซ่บเนาะไปการตะกี้หั้นนะมันไข่สีขาวค่ะ
อืม อืม
แซ่บเนาะ
ผักอันนี้นะแต่กี้หั้นหนองเราก็หลายเดะ
มี
แต่ว่าตอนนี้หาบ่มีแล้ว บ่รู้เป็นหยัง
เฮาดุดใหม่
อืม
แต่ยังบ่เอารถดุด แต่เราบ่ซื้อหั้นมี
อืมหอยจูบหั้นนะ
มาแล้วเราซื้อรถดุดกวาดกวาดไปหัวซ้ายรถจักมันไปไสเบิด
แม่อยู่ภูมันก็บ่ได้มีหยังใด
อืม
กินเลย
ถือว่าสะอาดอยู่เนาะ
อืมเขาเจ้าขังไว้แต่คืนนี้เหรอก่อนจะเอามาขายค่ะบ่มีหยังกินทั้งตัวเลย
ใส่ข้าวคั่วแล้วหอมข้าวคั่วเนาะแซ่บ
อืมหอมอืมลูกโดดแม่เอาบ่แม่
บ่กัดแม่พอดีแล้ว
งามเดะเสื้อแม่ใส่
ซื้อ เอฟ ซี ผักให้นะแม่
เอฟ ซี ฝากให้แม่มักเบิดติ นี่
ไอ้มดนี่แม่ผัดเคยนุ่งมาเป็นมดนี่แหละ
อืม
แม่นแม่ว่าเพิ่นมักเสื้อยาวๆเด้อพี่น้องเพิ่นบ่มักเสื้อสั้นๆ
มักเลยนะ
อืมแต่มันนัว
ถ้าแขนแบบนี้แต่โบราณเอิ้นล่ะแขนชูมี
แขนซูมี
บ่
อืมตัดเสื้อดำหม้อแล้วเฮ็ดแขนแบบนี้ล่ะมักนุ่งมักนุ่งแม่
แขนซูมี อืมอร่อยอร่อยมากเอาสีหนงนัวมันมันแซ่บ
นัว นัวแซ่บ
กินแม่ตอนเขียดทำมัน
จะไปกินอิ่มหลายโพดเขาเขาปุ๊บ
เออกินอิ่มแรงข้าวปุ้น
กินด้วยกันนั่นแหละคนละสี่ขีด
แซ่บแรงตำใส่ อั่น มะกอก
เนาะเฮ็ดกินใส่มะกอกนะตั้งแซ่บแม่เอ้ยตำมักถั่วบ่ตำมักหุ่ง
บัดนี้บ่ได้ซื้อแหละบัดนี้บักนาวบัดนี้
ต้มแกง เฮาสิไปเอามาบีบไว้
ยามเบิดมะกอกโผจะซื้อบักนาวบัดนี้
เอามะกอกมาบีบใส่ช่องฟิตไว้ บีบเอาน้ำเพิ่นลอยจังฮู้
รออย่างแรง
ลอยนักเรียนบ่ <laughs> ลอยนักเรียนภาษาเหนือเลยจ้ะ
ลอยนักเรียน ลำแต๊แต๊กา
ลำตะแตภาษาเหนือได้ไหม
ลำแต๊แต๊
ว่าจั่งใด
มันคือมาล้ำแต่แต่นี่
อืม
ล้ำล้ำ
เป็นภาษาลาวเฮาว่าจั่งใด
แซ่บแซ่บ
เออ
มื้อนี้ก็แซ่บถึกใจแม่วาขนาดเลยเนาะ
ถูกใจ
เนี่ยจะหมดถ้วยแล้วเดี๋ยวกินต่อหลังไมค์กับเบิดแล้วนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยพี่น้องและที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสบายดีเด
สบายดี้
อบ๊ายบาย